สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะลิเวอร์พูลและนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ เกิดรอยร้าวลึกขึ้นเรื่อยๆ มีรายงานว่าสถานการณ์ภายในสโมสรนิวคาสเซิลและอเล็กซานเดอร์ อิซักกำลังเกิดรอยร้าวอย่างหนัก เขารู้สึกโกรธหงุดหงิดและผิดหวังอย่างมากที่นิวคาสเซิลได้ผิดสัญญาที่จะให้ค่าเหนื่อยเพิ่มแก่เขา พร้อมทั้งยังพยายามขัดขวางการย้ายทีมของเขา ขณะที่เครกโฮปนักข่าวฝั่งนิวคาสเซิลที่เกาะติดสถานการณ์นี้มาตลอดเปิดเผยว่า อิซักและเอเย่นต์ของเขาพยายามผลักดันให้การย้ายไปลิเวอร์พูลเกิดขึ้น พวกเขากำลังรอข้อเสนอรอบใหม่จากลิเวอร์พูลหลายสิ่งบ่งชี้ว่าเกมสุดท้ายของเขากับนิวคาสเซิลได้จบลงแล้ว แต่หากสโมสรหาตัวแทนไม่ได้ เขาจะต้องอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อไป คิดดาวนี่และเครกโฮปรายงาน เอนโดบอกว่าผมมีเพลงประจำตัวแล้ว ทุกครั้งที่แฟนๆ ร้องเพลงที่มีชื่อของผม มันมีความหมายสำหรับผมมากๆ ตอนนี้ผมมีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว และพวกเขาแฟนๆ ร้องเพลงของผม แม้จะเป็นช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของเกมก็ตาม โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังชนะ และนั่นเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม ผมรู้สึกว่าพวกเขาพยายามสนับสนุนผมจริง ๆ เลย ผมได้พูดคุยกับอาร์นี่สล็อต ผมบอกกับเขาว่าผมไม่สนใจว่าจะได้เล่นตำแหน่งไหน ผมเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับ แบ็คขวา หรือแม้กระทั่งเซนเตอร์แบ็ก ผมพร้อมเล่นได้หมด และผมจะทุ่มเทเพื่อทีมเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอ เดวิด ออนสตีน และโรมาโนรายงานนูนเยสอาจต้องไปจริงๆ ฟาบิซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าหลังจากที่อัลฮีลานได้เสนอแผนงานให้ดาวินนูนเยสรับทราบล่าสุดพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอส่วนตัวอย่างเป็นทางการ ทั้งเรื่องระยะสัญญาและค่าเหนื่อยให้นูนเยสเรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกับกับเดวิดออนสตีนที่รายงานในทิศทางเดียวกันว่าอัลฮีลานวางนูนเยสเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งและได้แจ้งกับลิเวอร์พูลให้รับทราบถึงความต้องการนี้แล้วลิเวอร์พูลกำลังรอข้อเสนออย่างเป็นทางการ และตัวนักเตะเองก็เปิดใจต่อการย้ายออกจากทีมครั้งนี้ โดยคาดว่ามูลค่าของดีลนี้จะอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร เดวิดออนสตีนและฟาบิซิโอโรมาโนรายงาน ลิเวอร์พูลได้เงินจากขาออกเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลทำเงินจากการปล่อยนักเตะในซัมเมอร์นี้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ ลุยส์ ดิอาร์ต หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ จาเลล ควานซา สามสิบห้า ล้านปอนด์ เควิน เคเลเฮอร์ สิบแปด ล้านปอนด์ ไทเลอร์ มอร์ตัน สิบห้า ล้านปอนด์ เทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน สิบ ล้านปอนด์ แนท ฟิลิป สาม ล้านปอนด์ ดาวิน นูนเยส ถ้าย้าย เฟเดริโก เคเอซาถ้าย้าย ถ้าปล่อยหมดหนี้จริง ๆ อาจทะลุถึง สองร้อย ล้านปอนด์ก็เป็นได้ อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ สี่ สิงหาคม หกแปด เชลซีขยันใช้เงินล่าสุดเซ็นสัญญาคว้าตัวโยเรลฮาโตกองหลังดาวรุ่งมาร่วมทัพเรียบร้อย ขณะที่สเปอร์ไม่น้อยหน้า ล่า จัดการยืมตัวโจเอาปาลินยามาจากบาเยิร์นมิวนิกสำหรับแมนยูพร้อมขายลาสมุตฮอยลุนให้ได้ค่าตัวตามที่กำหนดเอาไว้ได้ ด้านซนฮึงมิน เตรียมโบยบินสู่อเมริกา เนื่องจาก แอล เอ เอฟ ซี บรรลุข้อตกลงกับทางไกเดทองในการขายนักเตะได้แล้ว เชลซีคว้าตัวโยเรล ฮาโตกองหลังวัย สิบเก้า ปีจากอาแยกอัมสเตอร์ดัม เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวขั้นต้น สามสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ ราว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท พร้อมเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยาว เจ็ด ปี ท็อตแนมฮอสเปอร์ประกาศยืนยัน จัดการคว้าตัวโจเอาปาลินยากองกลางตัวรับชาวโปรตุเกสมาจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญาจนกระทั่งจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก พร้อมออปชั่นซื้อขายในราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทหลังจบซีซั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะขายลาสมุตฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท แม้ดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กอยากจะอยู่กับทัพผีแดงต่อไปก็ตาม บี บี ซี รายงาน โทมัส ปาเต กองกลางมากประสบการณ์เตรียมเซ็นสัญญากับเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัลแบบฟรีเอเจนต์หลังจากนักเตะหมดสัญญากับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา เดอะแอธเลติกรายงาน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมแผนสำรองหากพลาดได้ตัวเบนจามินเซสโกกองหน้า อาร์ บี ไลซิกโดยเล็งกอนซาโล ลามอส หัวเห่าชาวโปรตุเกสจากปารีสแซงต์แชร์กแมงรายงาน เดเลอาลีกองกลางชาวอังกฤษยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา โดยตั้งเป้าหาสโมสรใหม่ ด้วยการเล็งกลับมาค้าแข้งในประเทศอังกฤษ หลังจากโดเซฟฟาปากัสกุนซือคาลิโคโม ยืนยันไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างทีมอีกต่อไป เดอะเทเลกราฟรายงาน คริสตัลพาเลซระบุชัดเจนหากทีมไหนต้องการคว้าตัวมาร์คเกฮี ไปร่วมทัพต้องจ่ายค่าตัวนักเตะจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์ ราว สองพันสองร้อย ล้านบาท แม้กองหลังทีมชาติอังกฤษจะเหลือสัญญากับทีมเพียง หนึ่ง ปีเท่านั้น เดอะมิลเลอร์รายงาน สเปอร์หมายตาอยากได้โรดิโกแนวรุกชาวบราซิเลียนของเรอัลมาดริดมาร่วมทัพ โดยงานนี้พวกเขาต้องจ่ายหนักเพราะเรอัลมาดริดต้องการค่าตัว เก้าสิบ ล้านยูโร ราว สามพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท ส่วนนักเตะต้องการค่าเหนื่อย สิบ ล้านยูโร ราว สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาทต่อปี เดอะมิลเลอร์รายงาน อัลฮิลาลสโมสรยักษ์ใหญ่ของซาอุดิโปรลีก ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เรื่องรายละเอียดสัญญาและค่าเหนื่อยให้ดาร์วินนูนเยสกองหน้าลิเวอร์พูลพิจารณา โดยซิโมเน่ อินซากิกุนซือล็อกเป้า น้องนูนเป็นตัวเลือกหลักในการเสริมแกร่งให้กับสโมสร ฟาบิซิโอ โรมาโนรายงาน อาร์เซนอลแสดงความสนใจอยากได้ตัวเจเรมี แช็คควตกองหลังชาวฝรั่งเศสของเวนในกรณีที่โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก หรือยาคุบ คิวีอออำลาถิ่นเอมิเรตสเตเดียม ฟาบิซิโอ โรมาโนรายงาน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับ